สวัสดีค่ะพ่อ
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงพ่ออากาศทางพุ่นร้อนบ่ค่ะพ่อ
โอ้ย อากาศทางนี้ยามกลางคืนก็เย็น อากาศเย็น เย็นถึงหนาวพุ่นละ แต่ว่ายามกลางเว็นเนี่ยร้อนถึงไหม้พุ่นละ
<laughs> ร้อนทั้งใหม่ติ
อ่า
บ่โอ้ยเนาะอยู่ไสก็คือกันหมดเนาะพ่อเนาะ
แม่นยามกลางคืนนี่เย็นหนาวจ่อยๆ
อืม
ยามกลางเว็นเนี่ยร้อนจนไหม้
แต่ว่าบัดนี้อาการที่ว่าอั่นไปหาหมอนี่ ไปเจาะมาแล้วนี่เป็นจั่งใดพ่อ
ก็อาการก็ทรงโตก็บ่เมื่อยบ่หยังก็ไปได้มาได้แต่ก็ยังบ่ทันกล้าเฮ็ดงานเพราะย้าน
อืม
แผลบ่ทันเซาย้านมันติดเชื้อ
อักเสบเออย้านมันติดเชื้ออักเสบเนาะ
นั่นล่ะเราก็ต้องระมัดระวัง แผลติดเชื้อมันก็สิยาก
อ๋อ ก็สิได้รักษาโอ้มันเจ็บแท้เดะเนาะล้างแผลแต่ละเที่ยนี่เนาะ
เออก็ได้ผ่าใหญ่กว่าหมู่อยู่หมู่เขาเจ้าผ่าบ่ได้หลายเข็มปานนี้ตัวนี้ฟาดยี่สิบเข็มพุ่น
โอ้ <laughs> ก็ถือว่าเข้มแข็งเติบอยู่เนาะพ่อเนาะขนาดผ่านี่
ข้อยก็ผ่าใหญ่ไป
ผ่าบ่โดนนี่มาขับรถแล้วมานี่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วโอ้ยสู้คักแท้
ก็เมื่อวานน่ะก็มีคนมาเอิ้นขวัญเพิ่นว่าเพิ่นเมื่อยก็เลยเพิ่นมาให้เอิ้นขวัญให้ก็เอิ้นให้เพิ่นเอิ้นแล้วเพิ่นก็ว่ามีแรงขึ้นเออมีแรงขึ้นก็ไป
อืม
มีแรงก็ไวเมื่อยก็เพิ่นว่าเมื่อยมาสองเดือนแล้ว
อืม
ข้าวก็กินได้นอนก็หลับแต่ว่าร่างกายมันเมื่อยมันบ่มีแรงย่างบ่ได้หยังบ่ได้ว่าซั่นก็เลยเอิ้นขวัญเป่าหัวให้เพิ่นเพิ่นก็ว่าเพิ่นย่างได้เพิ่นก็เลยมาเอิ้นขวัญบัดนี้ตอนแรกเป่าซื่อๆมันก็เป็นความเชื่อของผู้เพิ่นเชื่อน่ะเนาะตอนนี้เราก็ช่วยเหลือเขาไป
จ้ะก็ก็ได้หลายแนวหลายอย่างอยู่หั้นนะ
เออก็มีมันก็มีผู้เว้าอยู่คือกันนั่นนะกันว่าช่วยเหลือผู้อื่นได้เจ้าของป่วยคือบ่ช่วยเหลือเจ้าของเออเพิ่นว่าจั่งใดก็ถือของเพิ่นนั่นล่ะเพราะว่าเรื่องจั่งซี้มันก็เป็นปกติก็คือหมออยู่โรงพยาบาลน่ะรักษาคนนับบ่ถ้วนบัดเวลาเจ้าของป่วยก็ให้หมอรักษาคือกัน
<laughs> มัน
บ่มี
ผ่าตัดเจ้าของบ่ได้นี่เนาะ
เออมันก็บ่มีผู้ใดมารักษาเจ้าของคือกันก็ให้ผู้อื่นรักษาให้คือเก่า
<laughs> อันนี้ก็
ก็คือทนายความน่ะเวลามีเรื่องมีราวขึ้นมาก็ ให้ผู้อื่นมาเป็นทนายให้คือเก่าคือกันกับเฮานี่ล่ะ เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ แต่ว่าคันแต่ว่าตอนนี้คันเพิ่นมาให้เฮ็ดพิธีกรรมอิหยังต่างๆพ่อก็เฮ็ดให้เพิ่นได้อยู่เพราะว่าก็ไปไสมาไสได้เนาะพ่อเนาะ
เออเพราะว่า มันก็ยังสวดได้ยังหยังได้อยู่มันบ่แม่นว่าเฮาป่วยติดเตียงเนาะแต่แม่นเฮาลุกบ่ได้ว่าบ่ได้ปากแข็งปากหยังว่าบ่ได้มันก็อีกเรื่องนึงเพิ่นให้ย่างได้ไปได้มาได้อยู่
อืม แข็งแรงอยู่
เออ
แล้ว
ขับรถก็ขับไปเองนั่นแหละ
เนาะ ถือว่าเข้มแข็งทรหดคัก <laughs> เอ้าบัดนี้ก็สิมาเว้าเรื่องความฝันเนาะพ่อเนาะ
จ้า
ความฝันแนวทางตัวเลข ให้ เอฟ ซี แฟนช่องที่เพิ่นรอเพิ่นติดตามอยู่นะ ฝันตั้งแต่ต่องวด ต่องวดคลิปแรกที่ลงไปก็คือ เพิ่นมาให้ห้าแปดสามนี่จั่งใดก็คือพ่อฮะ
เออตอนนั้นตอนนั้นฝันเห็นพ่อใหญ่จาม พ่อใหญ่จามเราตายไปโดนแล้วล่ะ อ่าคันเราอยู่ซุมื้อนี่อายุเราเก้าสิบห้าปี แต่ว่าเราตายตั้งแต่ อายุเราหกสิบหน่อยๆ ตั้งแต่เราหกสิบเราตาย
อายุหกสิบน้อยๆก็ ก็เลยบ่รู้ว่าหกสิบเท่าใดจั่งซี้เนาะพ่อเนาะ
อืม แม่น
ก็เลยบ่กล้าเขียนลงให้ ข้อมูล
แต่ หลังจากฝันแล้วก็ไปถามลูกหลานเพิ่นเพิ่นเกิดพ.ศ. สองสี่เจ็ดสาม
อ๋อเพิ่นเกิดสองสี่เจ็ดสาม
อืม
เกิดสองสี่เจ็ดสามพ.ศ. เกิดพ่อจามพ.ศ. เนาะค่ะ
ก็บ่เคยฝันเห็นเพิ่นจักเทื่อนั่นแต่ก็เลยสงสัยบัดนี้ลูกหลานเพิ่นขายลอตเตอรี่ก็เลยถามว่าพ่อใหญ่โต อายุจักปีแล้วเว้ย ขณะพ่อใหญ่เกิดสองสี่เจ็ดสาม เราตายตั้งแต่ข่อยยังเด็กน้อยบ่ฮู้ดอกว่าเราเกิดมา
อืมเลยบ่รู้อายุเพิ่นเนาะ
อืมก็เลยบวกลบเบิ่งว่าสองสี่เจ็ดสามมันอายุเท่าใดมันก็เก้าสิบกว่าเนาะ
แต่ว่าตอนตายนี่ตอนเสียนี่พ.ศ. เท่าใดนี่ล่ะเราก็บ่รู้แม่นบ่
เออบ่ฮู้บ่ฮู้พ.ศ.ตาย
คันเรารู้พ.ศ. ตายเราก็สิมาอั่น บวกลบคูณหารอายุได้เนาะค่ะพ่อ
แม่น
นี่
ก็ฮู้แต่พ.ศ.เกิด
อันนั้นอีกรอบหนึ่งนะพ่อทวนความฝันเก่าว่าพ่อจามนี่เพิ่นมาบอกเป็นตัวเลขในเด้อพ่อเนาะ
เออถามเพิ่น ตัวนี้ถามเพิ่นว่า สิเฮ็ดแม่มดเนี่ยผมสิเอาเงินไส อันนั้นเว้าตั้งแต่ก่อนฝันนั่นล่ะพอขึ้นพอกลางคืนมาก็ฝันเห็นพ่อใหญ่จาม
จ้ะ
เพราะว่าเพิ่นให้เอาปลาว่าโอ้ยเขาบ่ฮู้เอาดอกปัญหา ไอ้เรื่องปัญหาข่อยเอาบ่ได้แต่ว่าข่อยอยากได้เลข เพิ่นก็บอกห้าแปดสาม
อืม อืม
ก็เลยว่าสิซื้อลอตเตอรี่ไว้สักใบสองใบแต่มันก็หาบ่ได้ หาห้าแปดสามบ่ได้แปดห้าสามก็หาบ่ได้ แต่ห้าสามแปดสามมีอยู่แต่ว่ามันหาเลขสามตัวบ่ได้
จ้ะ อันนี้ก็คือพศเกิดของเพิ่นเพิ่งรู้เนาะค่ะ พ่อไปถามมาแล้วพศเกิดของพ่อจำก็คือ
เออ เอ
สองสี่เจ็ด
อย่างไปหาลอตเตอรี่ล่ะไปเห็นหลานเพิ่นขายลอตเตอรี่ก็เลยถามว่าพ่อฝันเห็นพ่อใหญ่พ่อใหญ่ อายุจักปีแล้วก็เลยมันบอกว่าพศ สองสี่เจ็ดสาม
พศเกิดจ้ะ
มันก็ใกล้ๆเคียงกับอันเลขโตเพิ่นบอกเนาะเพิ่นบอกแปดสาม
อัน เพิ่นบอกแปดสามเกิดเจ็ดสามเนาะค่ะ
เออพศเพิ่นเจ็ดสาม
ค่ะ บัดนี้ฝันฝันเมื่อคืนนี่พ่อฝันแล้วแม่นบ่ค่ะพ่อ
บัดนี้ เออมาเคลื่อนน่ะมาฝันอีก
อืม
มาเคลื่อนน่ะฝันว่าไปบ้านเก่าจักว่าบ้านเก่าอยู่ไส ว่าเนี่ย บ้านเก่าเจ้าเด้อนี่เพิ่นว่า โอ้เป็นเฮือนหลังใหญ่เติบอยู่ นี่ล่ะเฮือนเก่าบ้านเก่าเจ้า เจ้าเคยอยู่นี่สมัยแต่ก่อนว่า โอ้โหกูได้ไปอยู่หลายหมู่บ้านนอ <laughs> เจ้าว่า อันนี้ข้าวน้ำซ้ำปลาให้หน้าเจ้าเนี่ยเฮ็ดหน้าไว้เจ้าคือบ่แบ่งให้เขาเออน้อเฮาหลงตัวล่ะ มอโตสิไปไสขนาดนี้ สิเอาเขาไปขาย เอาเขาไปขายเอาเขาราคาเท่าใดเลย บ่ฮู้แต่เบิ่งแต่เอาไปฮอดร้านเพิ่นสิให้เท่าใดบ่ทันฮู้ มาเฮาก็สิได้เอาเขาไปขายคือกันเดี๋ยวเฮาสิไปแบ่งให้เขา ผู้เฮ็ดนาครึ่งนึงแล้วเหลือนั่นเฮาก็สิเอาไปขาย เอาให้เขาเฮ็ดนามาหลายปีแล้วบ่ทันได้แบ่งเขาเขาอยู่นี่ จักเขาสิว่าจังไดบ่ ว่าผู้ที่เฮ็ดนาให้น่ะคือตาเหี่ยว คนชื่อเหี่ยว เฮ็ดนาให้ ก็เลยว่าสิแบ่งเขาแล้วไปขาย
อืม
ไปขายทันบ่ว่าสิเล่นแม่มดอยู่นี่จักสิเฮ็ดจังไดสิซื้อเลขก็จักสิซื้อตัวใด ก็มีคนผู้หนึ่งใหญ่ คนใหญ่นุ่งกางเกงสีดำผ้าสายโหดย่างมา ตอนว่าคันสิซื้อเลขก็ซื้อเอาสี่หกสองปีละเว้ย
อืม
เอา อาเจ้าคือจังว่าสี่หกสองคอยพ่อใหญ่จำบอกว่าห้าแปดสามโอ้พ่อใหญ่จำกับพ่อใหญ่จำตัวเฮากับเฮาตัวเจ้าเป็นผู้ใดล่ะอย่าอยากฮู้เถอะโอ้ก็อยากฮู้แน่ล่ะเนาะเจ้าซื้อจังใดหยังจังใดเพิ่นก็ย่างกลับไปเลยเพิ่นเพิ่นบอกแล้วเพิ่นก็ย่างกลับไปเพิ่นก็บ่บอกชื่อเพิ่นดอกเพิ่นว่าเพิ่นเป็นผู้ใดแต่ว่าคนนี่ไงไงสูงแล้วก็ดำแล้วนุ่งกางเกงสีดำเสื้อบ่ใส่ได้นุ่งกางเกงสีดำขาสั้นกางเกงผ้าสายหูดถือแค่บ่ถือปุ่นถือเอาโลด
มา
<laughs> ออกเพิ่นย่างกลับไปไกลเติบแล้วล่ะเออน้ำกวนว่าถือแค่บ่พ่อใหญ่ถือเออถือเอาโลด
เบ้ยนะ
เออ
บ่รู้เพิ่นบ่บอกชื่อพร้อม
ก็เลย เออบ่บอกชื่อก็เลยป่ะอ๋อเสียจังไดเนาะ
กำลังสิเอาข้าวไปขาย
ซื้อก็ซื้อ เออว่าสิเอาเข้าไปขายเอาเงินมาเฮ็ดแม่มดแม่ผีฟ้านี่ล่ะผมว่าสิเฮาสิซื้อเลขก็จักเฮาสิซื้อเท่าใดก็เว้านำพวกไปขายข้าวนั่นล่ะเฮาว่าเฮาสิซื้อเลขก็จักเฮาสิซื้อเท่าใดเฮาบ่ฮู้เลขสิซื้อก็ว่าเออคันสิซื้อเลขก็ซื้อเอาสี่หกสองนี่เราว่าสี่หกสองก็เลยง่วงหน้าไปเบิ่งเอ้าพ่อใหญ่จะมาแต่ทางใดล่ะไอ้ไสก็สร้างเถาะนะเพิ่นก็หันกลับหลังย่างกลับไปก็เลยถามน้ำก้นไปว่าถือแท้บ่พ่อใหญ่ถือเสือเอาเพิ่นว่า
แต่ว่าหันหน้ามาติ
เออเพิ่นบ่หันหน้ามาได้เพิ่นเว้าแล้วเพิ่นก็ย่างไปเลยถือถือเอาเพิ่นว่าก็เลยว่า
บัดนี้ อั่น บัดนี้ตอนแรกเพิ่นว่าพ่อน่ะกลับไปบ้านเก่าแม่นบ่
เออตอนแรกนั่นเจ้าของฝันว่าไปบ้านเก่าไปก็มีคนบอกเนาะคนที่บอกว่าเป็นบ้านเก่าน่ะชื่อหนึ่งเน้นหนึ่งถ้าว่าเน้นหนึ่งหรือเสียงหนึ่งสึกเป็นเสียงเสียงหนึ่งกับผู้ใดอีกบ่ผู้หนึ่งฮู้จักชื่ออยู่แค่คนเดียวนี่แหละเขาเอิ้นเสียงหนึ่งเสียงหนึ่งว่าคนผู้นี้เคยบวชเณรมาก่อนนะเขาก็เลยเอิ้นเสียง
จ้ะ
เสียงหนึ่ง
บัดนี้เพิ่น เอ่อ ว่าให้กลับไปบ้านเก่า
กัน
บ้านเก่านี่มันบ้านเลขที่เท่าใดนี่พ่อ
โอ้บ่ฮู้บ่ฮู้บ้านเลขที่บ่ฮู้หยังดอก
อืม
แต่เฮือนน่ะก็มีอยู่เฮือนหลังหนึ่ง ก็เป็นเฮือนข่อยละหลังเก่าแต่ว่าหั้นบ่ฮู้
บ่ฮู้บ้านเลขที่
อ่าบ่ฮู้บ้านเลขที่แล้วก็บ่ฮู้ว่าบ้านใดชื่อบ้านน่ะบ้านอีหยังบ่ฮู้ฮู้แต่ว่าบ้านไปบ้านเก่า มางวดนี้ฝันเห็นบ้านเก่าสองเทื่อแล้วนี่
เลขสิตัวเก่าบ่เนาะเลขตัวเก่าออกบ่เนาะ
จากฝันเห็นบ้านเก่าสองเทื่อบัดนี้แต่ว่ามาพ่อใหญ่ที่บอกเลขเนี่ยบ่ฮู้ชื่อเพิ่นถามชื่อเพิ่นบ่บอก
เฒ่าไปเหรอพ่อ
บ่ฮู้ว่าเอ่อเฒ่า เพราะว่าเพิ่นว่าคันอยากคันอยากได้เงินก็ซื้อคันสิซื้อเลขก็เอ่อแน่จมเนาะจมว่าคันสิซื้อเลขจักเฮาสิซื้อตัวใดเออคันโตสิซื้อเลขโตก็ซื้อเอาสี่หกหนึ่งเพิ่นว่าแล้วเพิ่นก็หันหน้ากลับ
สี่หกสองซั่นดอก
พอหันหน้ากลับโอ้สี่หกสองหันหน้ากลับไปหันหน้ากลับไปแล้วหันหน้ากลับไปแล้วก็ฮ้องถามนำก้นเพิ่นว่าซื้อแท้บ่พ่อใหญ่ซื้อซื้อเอา
<laughs> อันนี้ก็ฝันใหม่เนาะค่ะ
เออฝันเมื่อคืนตอนกลางหัวเมื่อขึ้นมาก็ตีสาม
ฝันใหม่ สี่หกสองเนาะค่ะหรือสี่เก้าสองเด้อ เอฟ ซี เพราะว่าหกกับเก้านี่สำคัญแท้เด้นี่กลับหัวกลับหางอยู่นี่ล่ะอย่าลืมตัดเลนสี่หกสี่เก้าเนาะค่ะคันเพิ่นว่า
ก็เลยว่าสิออกของพ่อใหญ่จามหรือสิออกของพ่อใหญ่นี่บ่วะ <laughs> แต่ว่าพ่อใหญ่นี่เรายืนยันนะ
พ่อใหญ่
แต่พ่อใหญ่จามบ่ได้ยืนยันพ่อใหญ่จามยังว่าบ่ฮู้อยู่ว่าบ่ฮู้ว่ามันสิออกหรือบ่ออกแต่ว่าเฒ่าพ่อใหญ่นี่เพิ่นว่าถือซื้อเอาเพิ่นว่า
มันนี่ออกก็จริงเนาะช่วงหลังๆมานี่มันมีทั้งเพื่อนบ้านเนาะค่ะมีเพื่อนบ้านพร้อมก็เลยว่าเอาไปเพื่อนบ้านก่อนเด้อ เอฟ ซี เนาะเนาะพ่อเนาะ
อืม
เพิ่นออกอยู่แล้วสิออกอันใดอะนะมันออกรัฐบาลบ่สมัยก่อนนี่คือมีแต่ของรัฐบาลไทยแต่ซุมื้อนี่มันมีหลายหลายหลายแขนงแขนงขนานจังซี้นะก็เลยว่ามื้อแลงนี่เพื่อนบ้านเนาะค่ะเดี๋ยวฟ้าวลงคลิปให้ เอฟ ซี ว่าลองเอาไปเพื่อนบ้านดูก่อนเด้อ เอฟ ซี เด้อแต่ว่าก็อยากให้ไปรัฐบาลไทยพู้นล่ะเนาะพ่อเนาะมันจั่งนั่นนั่นได้เนาะ
ก็เพิ่นก็บ่ทันได้ว่าอีหยังแบบว่าบ่ได้ว่าสิไปแต่ว่ามันก็ลอยไปเพื่อนบ้านหลายเทื่ออยู่แต่ก็บ่เคยบอกดอกเลขเพื่อนบ้านแต่มันก็ลอยไปของมันเอง
เนาะ
อืมลอยไปธกสแน่ลอยไปออมสินแน่ไปนะ
อืม ออมสินก็ก็ไปดูก็อย่าลืมเด้อ เอฟ ซี เอาไปออมสินนำแน่เนาะค่ะไปออมสินไปธกสพร้อมเอาติดไว้เนาะค่ะ
อืมมันก็ลอยไปเรื่อยอยู่
สี่หกสอง สี่เก้าสองเนาะพ่อเนาะ
คืองวดก่อนสี่หนึ่งหนึ่งมันก็ลอยไปหนึ่งหนึ่งสี่ไปอมไปลาวไปหยังไป
จ้ะ เอาไปเพื่อนบ้านก่อนสี่หกสองอย่าลืมสี่เก้าสองนำเด้อค่ะตัดเอาเด้อ เอฟ ซี สี่หกหกสี่ สี่เก้าเก้าสี่ หกสองสองหกเนาะค่ะเก้าสองสองเก้าอันนี้ก็ สี่สองสองสี่แล้วก็สลับเอาอยู่ในนี้เนาะพ่อเนาะอันนี้ก็เป็นแนวทางเด้อเอฟ
อืม
ซี ความฝันของพ่อนี่ ก็เฮ็ดจั่งใดเนาะอยากมีเงินรำแม่มด
แต่ว่าตอนนี้ตอนนี้เพิ่นถามย้ำเพิ่นเพิ่นก็ว่าถือซื้อเอาเนาะก็ถือว่าอันนี้ก็
ถูกแท้
ก็เลย บ่เคยถามย้ำจังซี่ดอกตอนนี้เพิ่นบอกแล้วก็ถามย้ำเพิ่นก็ยังถือแท้บ่พ่อใหญ่ถือเพิ่นว่า <laughs> ซื้อเอาเพิ่นว่า
<laughs> ถูกว่าติโอ้ยเนาะ
เออ
ก็ขอให้ถูกให้ออกเนาะพ่อเนาะ ก็จั่งใดเราก็อยากได้รำแม่มดมันก็ใช้จ่ายกันหลายหมื่นอยู่นะ
เออ
ก็ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้อง ร่วมด้วยช่วยกันแหน่เด้องานบุญงานอ่ารำแม่มดเนาะค่ะตรงกับวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมสองห้าหกเจ็ด ฝากแจ้งข่าวนำแหน่เนาะสายบุญ ช่วยกันนำแหน่ เล็กๆน้อยๆผู้ละห้าละสิบค่ะ แต่ว่าก็
อืมแล้วก็ จะได้บวงสรวงไปนำพร้อมว่ามื้อนั้นก็ได้
อืม ก็สิได้บวงสรวงเป็นไหว้
บวงสรวง ครูเป็นหยังให้เรียบร้อย
ก็คือว่าได้จัดแล้วเนาะจัดแล้วก็ไหว้ครูไหว้หยังเพิ่นไปนำแม่นบ่พ่อ
อืม แม่น
อืม เอ้า คันซั้นก็สิได้ บอกกัน บอกสายบุญนำบอกอ่าลูกศิษย์ลูกหานำวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมสองห้าหกแปดเนาะค่ะ ลูกศิษย์ ลูกหา ปู่ยอด ให้มาร่วมงานเด้อผู้ใดก็ได้คันว่างวะ ร่วมการร่วมงานนำรำแม่มดแล้วก็จะมีการไหว้ครูด้วย ที่เดียวจัดมื้อเดียว
อืม
ให้มันครบแล้วเนาะพ่อเนาะ
แม่น
อืม เอาบัดนี้ก็สิได้ลงเวที ลา เอฟ ซี ก่อนเนาะค่ะเดี๋ยวสิเว้าโหลดคลิปให้เพิ่นหาเพิ่นได้ไปลาวเพื่อนบ้านมื้อแลง ก็ ร่วมด้วยช่วยกันคือว่า ก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อมากๆเนาะค่ะที่เมตตาให้แนวทางความฝันฝาก เอฟ ซี แฟนช่องของโจพารวยเนาะค่ะพ่อ ขอบคุณมากค่ะพ่อค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิด ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ในเด้อค่ะ เป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยแน่เนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้กับปู่ยอดนำเนาะค่ะ ก็ขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนาะค่ะ หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยใบไหนให้เป็นรางวัลที่หนึ่งให้มีโชคมีลาภมีหมานเฮงๆปังๆรวยๆ ทุกๆคนทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้แอดขอตัวก่อนเนาะค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ